5 มุกยอดฮิตของมิจฉาชีพออนไลน์ประจำปี 2024 ที่อยากให้ทุกคนทิ้งไว้แค่ปีนี้ ปีหน้าไม่โดนหลอกแล้วนะ เพราะฉันรู้ทัน
สนับสนุนโดย True d t a c ให้ของขวัญกับทุกรอยยิ้มของคุณ
1. Facebook ปลอมหลอกจองห้องพัก อันนี้จะวนขึ้นมาทุกครั้งในช่วงเทศกาลปีใหม่โดนหลอกกันเยอะเลยนะคะ เด้งยิง ad ขึ้นมาจะหาเงินแหละ วิธีการนะคะคือพอคุณเห็น ad โฆษณาของที่พักสวยมากๆ อย่าเพิ่งกดจองค่ะ เอาชื่อเฟซนั้นนะคะไป search ใน Facebook ก่อนนะคะ search เสร็จปุ๊บ ถ้าเจอ 2 เพจ อันนึงเป็นอันปลอมแน่นอน จากนั้นดูตรงคะแนนรีวิวค่ะ คะแนนรีวิวเยอะๆ มีการให้ดาว มีคนมาคอมเมนต์นะคะ เยอะๆ เนี่ยแสดงว่านั้นเป็นเพจจริงเนาะ เพจปลอมส่วนใหญ่จะมีแต่ผู้ติดตาม แต่ว่าจะไม่มีคะแนนการรีวิวค่ะ โหลโหลนี่เพื่อนเองจำไม่ได้หรอ ขอยืมเงินหน่อยสิ มุกนี้นะมิจี้จะแกล้งโทรมาหาเราทำเสียงเหมือนคนนั้นคนนี้ และไม่บอกชื่อว่าเขาเป็นใคร โดยให้เหยื่อเป็นคนทายเองว่าปลายสายคือใคร และเขาก็เจออว่าอ๋อใช่ ฉันชื่อนี้ชื่อนี้เอง เนี่ยแม่เราป่วยหนักและตกงานขอยืมเงินหน่อยสิ ถ้าคุณโอนไปให้แล้วก็เรียบร้อย ทางที่ดีคือโทรเช็คกับเพื่อนนะคะ ด้วยเบอร์ที่เรามีจริงๆซะก่อนว่าเพื่อนเนี่ยเป็นยังไง แม่ป่วยจริงหรือเปล่าก่อนจะโอนค่ะ SMS link อย่ากดจะหมดตัว มุกนี้คือเวลาเราเข้าไปในบางสัญญาณที่มีคนเยอะๆ เช่นในเมืองเนี่ยมิจฉาชีพก็จะปล่อยส่งสัญญาณออกมาใช่ไหมแล้ว SMS ก็จะไปเข้านะคะกับคนที่อยู่ในพื้นที่นั้นๆเนาะบางครั้งเนี่ยมันก็ส่งเข้ามาในถาดเดียวกันกับค่ายโทรศัพท์มือถือบางค่ายเลย เป็นส่วนลดโชคดีโปรโมชั่นพัสดุตกค้างยันแบบว่าแจ้งความอายัดอะไรต่างๆเนาะวิธีการนะคะคือว่าอย่ากดทุกลิงก์เวลามีคนส่งมา อันนี้ปลอดภัยที่สุดค่ะมิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์แม้ว่าเราจะเตือนตีแผ่กันมาตลอดทั้งปีนะฮะ แต่ว่าดูเหมือนว่ารัฐบาลเองก็ยังไม่สามารถจะทำอะไรพวกมันได้นักเนาะ เพราะว่าฐานที่มั่นของพวกเขาเนี่ยอยู่ต่างประเทศไง วิธีการก็คือว่าย้ำตรงนี้เลยเนาะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือ DSI เนี่ยไม่มีมาตรการในการโทรมาหาเราแล้วบอกว่าเราเป็นผู้กระทำความผิดนะฮะ อาจจะเป็นที่ DSI อาจจะเป็นที่ตำรวจกองปราบไปที่สน.แต่เขาจะไม่ให้เราเนี่ยคลิกลิงก์หรือ add ไลน์เด็ดขาดเพราะฉะนั้นถ้าใครโทรมาแล้วบอกให้เรา add ไลน์หรือว่าคลิกลิงก์มิจจี้ call center อย่างแน่นอนค่ะ แล้วสุดท้าย romance scam ฉันรักเธอมากเลยนะ เดี๋ยวจะส่งของมาให้ เดี๋ยวจะพาไปอยู่กินด้วย แต่ว่าโอนเงินมาให้ฉันก่อนสิ วิธีการก็คือทำทีเหมือนกับโปรไฟล์ดีหล่อมาก ใช้รูปของเหยื่อไม่ใช่รูปของพวกมันจริงๆนะฮะ แล้วก็จะทักมาคุยกับหญิงสาวหรือชายหนุ่มนะคะที่ต้องตาต้องใจแล้วก็บอกว่าเนี่ยฉันจะส่งของมาให้เธอ แต่ตอนนี้ของมันติดอยู่ที่ศุลกากร เธอช่วยโอนเงินมาให้ก่อนได้ไหมประมาณ 30,000 บาทนะเนี่ยเป็นของเป็นแหวนเพชรเลยฉันจะเอาไปมั่นเธอโอนเงินมาก่อนแล้วเดี๋ยวของจะไปเดี๋ยวฉันจะไปแต่งงานด้วย แต่ความจริงไม่มีอะไรเลยค่ะ ถ้าเราโอนเงินไปปุ๊บจบปั๊บหายตอมทั้งหมดนี้ก็เป็นกลโกงที่ผมมาฝากไว้อยากให้ทุกคนเนี่ยทิ้งเอาไว้ในปีนี้นะแล้วปีหน้าเราจะไม่โดนพวกมันหลอกอีกต่อไปแล้ว ถ้าคิดว่ามีประโยชน์โอ้ฝากหน่อยได้ไหมกดหัวใจกดไลค์และฝากแชร์ต่อไปบอกคนใกล้ตัวคุณด้วยนะ